หากจะกล่าวถึงจังหวัดนนทบุรี ทุกคนคงนึกถึงสวนผลไม้นานาชนิด สะพานพระราม 6 ที่ข้ามผ่านลำน้ำเจ้าพระยา และปล่องสีขาวสลับแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทย และมีความทันสมัยที่สุดในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งวงการไฟฟ้าไทยให้การขนานนามว่าเป็นโรงครู โรงไฟฟ้าพระนครเหนือตั้งอยู่บนฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา เชิงสะพานพระราม 7 ในปัจจุบัน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เริ่มเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าครั้งแรก เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2504 มีกำลังผลิต 75 เมกะวัตต์ โดยใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงหลัก และต่อมาได้ขยายกำลังผลิตเพิ่มอีก 2 เครื่อง ขนาดกำลังผลิต 75 เมกะวัตต์ 1 เครื่อง และ 87.5 เมกะวัตต์ 1 เครื่อง รวมเป็น 237.5 เมกะวัตต์ เพื่อสนองตอบต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าภายในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น เกือบ 40 ปีที่โรงไฟฟ้าพระนครเหนือเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อคนไทย ซึ่งเครื่องจักรและอุปกรณ์บางส่วนเสื่อมชำรุดแล้ว ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าอย่างเต็มประสิทธิภาพได้ จึงหยุดเดินเครื่องเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2544 สูงขึ้น แต่จากการพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้า โดยคณะอนุกรรมการพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้า เมื่อเดือนมกราคม 2547 ได้พยากรณ์ว่าในกรณีเศรษฐกิจขยายตัวปานกลาง ความต้องการใช้ไฟฟ้าในปี 2547 ถึง 2558 จะเพิ่มขึ้นในปริมาณ 1,500 ถึง 2,400 เมกะวัตต์ต่อปี ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าใหม่เกิดขึ้น โครงการโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมพระนครเหนือชุดที่ 1 เป็นหนึ่งใน 4 โครงการโรงไฟฟ้าใหม่ ตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า ซึ่งจะก่อสร้างขึ้นในบริเวณที่เป็นที่ตั้งเดิมของโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ มีขนาดกำลังผลิตติดตั้งประมาณ 725 เมกะวัตต์ ประกอบด้วยเครื่องผลิตไฟฟ้ากังหันแก๊ส ขนาดกำลังผลิตติดตั้งประมาณ 230 เมกะวัตต์จำนวน 2 เครื่อง และเครื่องผลิตไฟฟ้าไอน้ำขนาดกำลังผลิต 265 เมกะวัตต์จำนวน 1 เครื่อง ใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยและสหภาพพม่าเป็นเชื้อเพลิง จึงนับได้ว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเป็นโรงไฟฟ้าสะอาด เนื่องจากเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาด ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ครับโรงไฟฟ้าที่จะสร้างขึ้นที่โรงจักรพระนครเหนือนะครับ ก็จะสร้างแทนโรงไฟฟ้าเก่านะครับ ซึ่งก่อสร้างมาแล้ว 40 ปีจะรื้อถอนออกไปนะครับ ก็ให้ความมั่นใจครับว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า ที่ใหม่และทันสมัยที่สุดนะครับ รวมทั้งมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ มีระบบการป้องกันมลภาวะอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะใช้เชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาด แล้วก็มีระบบระบายความร้อนอย่างดีนะครับ อุณหภูมิของน้ำที่ปล่อยลงไปก็จะไม่แตกต่างจากอุณหภูมิของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับสำหรับเรื่องของการทำความเข้าใจกับพี่น้องที่อยู่โดยรอบโรงไฟฟ้าพระนครเหนือนะครับ ก็ได้มีการติดต่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่อยู่โดยรอบได้รับทราบ จะมีโรงไฟฟ้าใหม่เข้ามาแทนที่โรงไฟฟ้า เดิมนะครับ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่จะดีกว่าเก่านะครับ สะอาดกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ให้มลภาวะน้อยมากนะครับ รวมทั้ง มีการนำพาพี่น้องที่อยู่โดยรอบเนี่ยครับไปดูโรงไฟฟ้าชนิดเดียวกันที่จะก่อสร้างขึ้นนะครับ ก็คือโรงไฟฟ้าที่วังน้อยนะครับ ซึ่งจะเป็นโรงไฟฟ้าแบบเดียวกันกับที่กฟผ.จะสร้างขึ้นใหม่ที่พระนครเหนือครับ
ขณะนี้โครงการโรงไฟฟ้าพระนครเหนืออยู่ในระหว่างการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม กฟผ.และบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัด ได้จัดประชุมชี้แจงเรื่องการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนรอบๆโครงการรวม 4 แห่ง คือ ชุมชนในพื้นที่เขตบางซื่อ บางพลัด เทศบาลนครนนทบุรี และเทศบาลเมืองบางกรวย และร่วมทำกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนได้จัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและทำความเข้าใจกับชุมชน ซึ่งเมื่อศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วเสร็จ กฟผ.จะจัดทำรายงานเสนอสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อพิจารณาเห็นชอบตามขั้นตอนก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมพระนครเหนือชุดที่ 1 ซึ่งจะใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ 36 เดือน เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2549 โดยมีกำหนดแล้วเสร็จสามารถจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้ในเดือนมีนาคม 2552 กฟผ.เปรียบเสมือนฟันเฟืองตัวหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศ ด้วยตระหนักดีถึงภารกิจสำคัญนี้ กฟผ.จึงไม่เคยละเลยความมุ่งมั่นในการผลิตไฟฟ้าอย่างมีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการดูแลคุณภาพชีวิตของชุมชน เพราะเรารู้ดีว่าประชาชนคือหัวใจของประเทศ